รู้ไหมครับเพื่อนๆ ใจกลางหุบเขาในอำเภอหางดงเนี่ยมีคาเฟ่หนึ่งนะที่เปิดใหม่นะในต้นปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ย ผมก็เพิ่งได้มานะ ก็ เข้ามาดูนะ ก็ด้านในเนี่ยตกแต่งสวยงามนะ ด้านในก็จะเป็นไฮไลท์ของเขาจะมีน้ำตกขนาดใหญ่นะที่จำลองนะฮะ ส่วนร้านอาหารต่างๆเนี่ยก็จะมีหลายหลายโซนเลย ไม่ว่าจะเป็นโซนไวน์นะ โซน restaurant โซนคาเฟ่นะ ก็ เข้ามาทานได้เช่นกันนะเพื่อนนะ ก็ที่นี่ ที่จอดรถเนี่ยค่อนข้างกว้างฮะ ใครนำรถยนต์ก็ไม่น่าจะมีปัญหา ในจุดนี้นะ ส่วน จากมุมนี้ก็คือมองเห็น เชิงดอยสุเทพได้เลยนะ ใครที่อยู่เชียงใหม่เนี่ยให้เข้ามาเที่ยวกันเยอะๆนะ ช่วงนี้ มาอุดหนุนกันหน่อยนะครับ แล้วเจอกันนะที่ The Hill Cafe Chaingmai ครับ
ก็ถึงแล้วนะ ตรงเนี้ย เจ็ดร้อยเมตรอยู่ซ้ายมือ The Hill Chiangmai เขาบอกว่าอยู่ซ้ายมือตรงนี้ ตรงไปอยู่ สองร้อยเมตรให้เลี้ยวขวา โอเค ไปด้านหน้าเลย The Hill เนี่ย โอเค เข้าทางนี้นะก็คือเลี้ยวขวาเนาะ Soft Open โอเค ขึ้นไปเลย <laughs> หาที่จอด
Three days later.
ดีครับ นี่มีค่าเข้าหรือว่าอะไรไหม
ไม่มีค่ะลูกค้าจะรับเป็นโซนคาเฟ่หรือว่าโซนอาหารคะ
ขึ้นไปได้เลยเนาะ เป็นโซนทั้งสองเลย
ได้ค่ะงั้นลูกค้าสามารถขึ้นไปเลือกตัวเองได้นะคะ
ได้ครับ โอเค อันนี้เปิดถึงกี่โมงนะ
เปิดถึงสี่ทุ่มค่ะ
อ๋อ สี่ทุ่ม โอเค
Later.
เนี่ยทางขึ้นก็จะเป็นเป็นโขดหินแบบนี้ แล้วก็เป็นชั้นหินแบบนี้เพื่อนๆ ก็ สวยงามเลย <laughs> ใครไม่เคยมาก็ ต้องลองมาที่นี่เปิดมาประมาณ คาดว่า เดือนเศษๆหรือเปล่า นี่ผมก็เป็นครั้งแรกเหมือนกัน มีทั้งโซนคาเฟ่แล้วก็โซนที่ถ่ายรูปนะฮะ โอเค โอเคครับ นี่เราสั่งอาหารได้ใช่ไหม
ได้ค่ะลูกค้าเลือกโต๊ะเองได้เลย
ได้
Hours later.
จริงๆแล้วร้านเนี้ยก็คือเปิดมาใหม่นะแล้วก็คนเยอะมากๆเลย ก็ ครั้งนี้เป็นครั้งแรกของผมด้วยที่มาที่นี่นะ ก็ ดูจากแผนที่ไม่ไกลนะ จากตั้ง จี พี เอส เข้ามาประมาณ สิบ ยี่สิบ นาทีนะ ขับรถเข้ามาก็แป๊บเดียว
One eternity later.
ส่วนโซนคาเฟ่นะเพื่อนๆก็จะเปิด สิบโมงถึง สามทุ่มนะ แล้วก็โซน restaurant เนี่ยก็จะเปิด สิบเอ็ดโมงถึง สามทุ่ม ส่วนโซนไวน์เนี่ยก็จะมีเริ่มตั้งแต่ ห้าโมงถึง สามทุ่มเช่นกันนะ
ครับเพื่อนๆก็ตรงนี้ก็คือเป็นเอ่อ The Hill นะ The Hill เอ่อ คาเฟ่นั่นแหละก็คือ เป็น The Hill Chiangmai ฮะก็คือทุกคนเนี่ยมามาได้นะก็คือ ตอนที่ผมมาเนี่ยคือผมเลื่อนไปดูนะก็คือ เจอในสื่อโซเชียลเนาะก็คือไม่รู้ว่าเขาเปิดใหม่นะก็คือ เป็นครั้งแรกนั่นแหละ ก็เลื่อนเจอก็อยากนึกอยากจะมาก็คือมาเลยอ่ะเออมันมันร่มรื่นจริงๆนะเพื่อนๆดู ก็มาอุดหนุนเขาหน่อยนะครับก็ ที่นี่ก็คืออยู่ระหว่าง ตั้งอยู่ในเขตของ อำเภอหางดงแล้วแหละแต่ว่า ขับรถ จาก เราตั้งพิกัดนะจากตัวเมืองนะเราตั้งพิกัดเข้ามาก็ น่าจะราวๆสิบห้าถึง ยี่สิบนาทีนะจากตัวเมืองตรงเนี้ย ขับเข้ามานี่ จี พี เอส ก็คือแน่นอนมากๆคือไม่หลงนะ ก็ถ้าใครมาก็ปักหมุดมาทุกคนก็เจอนะครับโอเค ก็อันนี้ก็คือเป็นวันหยุดของผมเนาะก็วันนี้ผมสั่งเป็นเจ้าข้าวผัดปูนะก็ลองทานดูที่นี่ให้เนื้อปูแบบนิ่มๆให้เยอะมากๆเออ โอเค แล้วก็ตรงมุมเนี้ยเพื่อนๆที่เห็นเนี่ยมันก็จะเป็น วิวน้ำตกนะก็ เป็นน้ำตกจำลองก็คือ ที่เขาทำขึ้นมานะแต่สวยนะ เลียนแบบของจริงได้ดีนะ โอเค เอาละฮะเพื่อนๆก็เดี๋ยวจากนี้เดี๋ยวผมก็ต้องกลับแล้วนะก็คือจุดนี้เป็นคาเฟ่ที่ ที่กำลังอยู่ใน list ที่มาแรงใน เชียงใหม่นะถ้าใครอยากขับรถไปกลับแล้วก็แบบ ไม่ไกลอะไรอย่างเงี้ยก็คือแนะนำให้มาที่นี่เลยนะ ร่มรื่นนะแล้วก็สะดวกสบายนะก็ จุดนี้ก็จะมองเห็นวิวดอยสุเทพได้ชัดมากๆนะเพื่อน ก็ เป็นเชิงดอยแล้วกันเนาะก็คือทางขึ้นของเขาเนี่ยสวยงามนะสวยงามเลยแล้วก็มีเป็นแท่นหินเนี่ยขึ้นมาเป็น layer นะ ก็ ส่วนมองวิวด้านบนเนี่ยก็จะเป็นภูเขานะก็ ให้บรรยากาศร่มรื่นนะร่มรื่นมากๆเลยแล้วก็ ทุกอย่างลงตัวหมดนะที่นี่คือ The Hill Chiangmai นะฮะ ใครที่อยากแบบ ไม่อยากไปไกลอ่ะไม่อยากออกไปเชียงดาวไม่อยากออกไป สันกำแพงไม่อยากออก ออกนอกอำเภอไกลๆเนี่ยคือเข้ามาที่นี่แล้วก็รู้สึกสัมผัสบรรยากาศว่า คาเฟ่นี้ ก็จะตอบโจทย์เหมือนกันนะทั้งอาหารนะ ลงตัวมากๆแล้วก็เป็นพวก drink อะไรต่างๆนะเขาจะมีกาแฟมีชานะ ที่นี่ โอเคฮะเดี๋ยว ต้องกลับแล้ว <laughs> ไปเจอกันใหม่ ใน วันหยุดของผมรอบต่อไปนะ โอเค แค่นี้ก่อนนะ
One eternity later.
กลับแล้วนะ ทุกคนก็กินอิ่มแล้วฮะ ก็ <laughs> ได้เวลากลับแล้วนะ ที่นี่คืออย่าลืมเข้ามาเที่ยวกันเยอะๆนะ เขากำลังเปิดนะ ก็เอาใจช่วยหน่อยนะ The Hill Chiangmai เนาะที่นี่ สวยร่มรื่นแล้วก็ไม่ไกลจากตัวเมืองนะ คือมาได้ทุกคนมาได้เลย โอเค กลับ
และสำหรับทริปนี้นะเป็น holiday สั้นๆอีกแล้วนะเพื่อนทริปนี้เป็นทริปที่สั้นจริงๆนะเพื่อนมาแล้วกินแล้วก็กลับนะก็ถามว่าคาเฟ่เนี้ยมันไกลไหมมันไม่ไกลนะเพื่อนแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง จี พี เอส เนี่ยตั้งเท่าไหร่ก็มาได้ทุกคนนะเรามาได้ถูกด้วยไม่หลงอย่างแน่นอน ฝากคลิปนี้ไว้เป็น choice อีกคลิปนะสำหรับคนที่ชอบเที่ยวคาเฟ่ในแบบฉบับขับรถไปกลับแบบผมนะ ก็เอาเป็นว่าที่นี่คือปังมากๆนะ เริ่มต้นปีมาก็คือปังเลยนะ แนะนำไว้ด้วยนะ The Hill Cafe Chaingmai ฮะโอเค แล้วเจอกันใหม่นะเพื่อนรอบหน้าเราจะไปออกทริปกันนะ จงออกไปใช้ชีวิตและออกไปเที่ยวให้สาแก่ใจนะเพื่อนนะ แล้วเจอกันใหม่ครับ บ๊ายบาย